มาครับ สวัสดีครับ พี พี Family ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง YouTube นะครับของ พี พี Family ครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวสินค้าแบรนด์ Bogie One นะครับ HONOR SOLDIER นะครับ นี่นะครับ นี่รองเท้าคอมแบททรงโลเซิร์ตนะครับ งานแบรนด์ Bogie นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเลยครับ ด้านในรายละเอียดของเขาและรูปแบบเป็นยังไงนะครับ เพื่อที่เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆ คนไหนที่อยากจะได้รองเท้าคู่นี้ครับ ไม่ได้ไม่เคยเห็นของจริงหรือรายละเอียดของเขานะครับ เราก็มาดูกันเลยในคลิปนี้ครับ อ่า นี่นะครับ เป็นตัวเป็นรุ่น I O วัน นะครับนี่ I O วัน น้ำหนักเบานะครับ นี่ครับ รูปแบบกล่องก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่นี่เขียนชื่อไว้ อ่ะ เรามาดูกันเลยครับ ด้านในปุ๊บ เปิดมา นี่ นี่นะครับ โอ้หนัง หนังโคตรนิ่มครับ นิ่มมากครับ ดู ดูครับ ซึ่งมันจะต่างจากรุ่น เอฟ โอ วัน นะครับ เอฟ โอ วัน จะเป็นตัวกิฟนะครับ กิฟล้วน เนี่ย ตัวกิฟนะครับ แต่ตัว I O วัน นี่จะเป็นตัวตาไก่นะครับ ตาไก่มีทั้งหมด แปด รูนะครับ เดี๋ยวนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รูนะครับ แปด รูตาไก่นะครับ ดูเชือกของเขา เชือกของเขา ตัวนี้จะเป็นหนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ดู เอาตรงๆเลยนะ แทบจะไม่ได้ขัดเลยนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับ นี่ หนังนิ่ม เงา ดูครับ ดูมันจะชัดไปเลยครับ นี่ครับ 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 ดูงานของเขา ผมชอบ ชอบตรงที่น้ำหนักมันเบานะครับ นี่ เบามาก นี่ครับ มาดูพื้นกัน พื้นครับ อ่ะ ดูลายน้ำครับ เย็บขอบ กันลื่นนะครับ นี่ เกาะถนน เกาะคอนกรีตนะครับ นี่ นี่ครับ ดู ดูงานครับ ผมชอบหนังของเขามาก หนังเบา นิ่ม นิ่มนะครับ แนะนำนะใครที่ว่าชอบรองเท้าฝึกรองเท้า คอมแบทแบบเบาๆนั้นตัวนี้เลยครับนี่ ไม่ได้เอาตาชั่งมาก็จะชั่งให้ดู เบาครับ confirm ครับ ส่วนความสูงความสูงจะอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วนะครับ เก้านิ้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับเก้านิ้วนะครับเก้านิ้วหรือไม่เกินสิบนิ้วประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดูครับ เอามาเรามาดูด้านในดีกว่า ด้านในนะครับ ก็จะมีใบ ขนาดไซส์ นะครับ ก็ถ้าชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พี พี Family ด้วยนะครับ นะครับ จะได้มีกำลังใจลงคลิป สินค้าที่ทุกคนอยากจะเห็นอยากจะดูนะครับนี่ หนังด้านใน หนังวัวแท้ดูซับ เห็นไหมเอ่ย สวย ลิ้นก็โอเคอยู่นะครับลิ้น หนาแข็งครับ สวย แนะนำครับ เอาอีกข้างมาดู นี่เป็นไงครับ นี่ครับ ดูตั้งแต่หัวเลยครับ คลีบข้างนะครับเป็นไงครับ สวยงามครับ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ พี พี Family ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ